สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง Sport Comment กันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ก็มีคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวเวียดนาม มาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ หลังจากที่มีแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามคนหนึ่งนะครับ ได้โพสต์เปิดประเด็นไว้ในกลุ่มวอลเลย์บอลของเวียดนาม โดยมีการเปรียบเทียบผู้เล่น สี่ คนของทีมสาวไทยของเรา และก็ สี่ ผู้เล่นตัวตึงของทีมชาติเวียดนามนะครับโดยสี่ผู้เล่นของทีมสาวไทยได้แก่อัจฉราพร คงยศ ปัจจุบันเล่นให้กับสังกัดสโมสร เอ็น อี ซี Red Rocket ในลีกหนึ่งของญี่ปุ่น ที่เพิ่งจะคว้าแชมป์ลีกสูงสุด และแชมป์ถ้วยจักรพรรดิญี่ปุ่นไปนะครับ คนที่สองได้แก่ชัชชุอร โมกศรีนะครับ ที่ปัจจุบันเล่นให้กับทีมสโมสรวิกตอรินาฮิเมจิ วีลีกดิวิชั่นสองของญี่ปุ่นนะครับ และเจ้าตัวก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนกัน โดยการช่วยทีมคว้าแชมป์วีลีกดิวิชั่นสองได้สำเร็จครับ ส่วนคนที่สามครับคือวิภาวี ศรีทอง ปัจจุบันเล่นอยู่ในลีกเกาหลีใต้ สังกัดสโมสรฮุนไดฮิลสเตรท ซึ่งทีมสโมสรของวิภาวีเองก็คว้าแชมป์ลีกสูงสุดของเกาหลีใต้ในฤดูกาลล่าสุดเช่นกันนะครับ และผู้เล่นคนที่สี่ของทีมสาวไทยนะครับที่เขาเลือกมา นั่นก็คือศศิภาพรจันทวิสูตรครับ ปัจจุบันเล่นอยู่ในลีกเวียดนาม ให้กับสโมสรดึกซางฮานอย หรือ ดี จี ซี เล่าไคนะครับส่วนสี่ผู้เล่นจากทีมชาติเวียดนามนะครับที่เขาเลือกมาได้แก่ทรันที่ทันทุย หรือ ซี ที ผู้เล่นเดอะแบกของทีมเวียดนามนะครับ คนต่อมาคือเหงียนอูเยนนะครับ และวิกวิน และตุยลินครับ ซึ่งแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามรายนี้นะครับ เขาก็ยังได้เขียนแคปชั่นเพิ่มเอาไว้อีกว่า เวียดนามปะทะไทยแลนด์ สงครามที่ดุเดือดอย่างไม่เคยมีมาก่อนจะเริ่มขึ้น เมื่อเวียดนามกำลังจะมีกองกำลังมือตบเพิ่มขึ้นซึ่งสามารถเทียบชั้นกับผู้เล่นดีๆจากทีมไทยได้อย่างสมบูรณ์ ทันทุย ปะทะอัจฉราพร ผู้เล่น top score ทั้งสอง ที่เล่นได้ดีทั้งตำแหน่ง outside hitter และ opposite hitter เหงียนวูเยน ปะทะชัชชุอร งดงามราวกับความฝัน วิกวิน ปะทะศศิภาพร สำหรับการโจมตีที่โหดร้าย ตุลิน ปะทะวิภาวี สำหรับมาตรฐานเกมรับที่ดี แต่อย่างไรก็ตาม นอกจากทันทุยแล้วตำแหน่ง outside hitter ที่เหลือของทีมเวียดนามนั้น ค่อนข้างอยู่ในระดับเด็กน้อย เมื่อเทียบกับทีมไทย แต่ยังคงสามารถแข่งขันกับทีมไทยได้ ซึ่งจากโพสต์ดังกล่าวนี้นะครับ แน่นอนครับว่ามีแฟนๆวอลเลย์บอลชาวเวียดนาม เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันไปต่างๆนานาพอสมควรครับ โดยบางคอมเมนต์เขาบอกว่านี่มันเป็นสิ่งเพ้อเจ้อ และก็มีหลายคอมเมนต์เหมือนกันนะครับ ที่พูดถึงพรพรรณเกิดปราดมือเซตของทีมสาวไทยของเราในตอนนี้ด้วยนะครับซึ่งคอมเมนต์ทั้งหมดของพวกเขาจะเป็นอย่างไรกันบ้าง และก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังคอมเมนต์ทั้งหมดกัน ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังคอมเมนต์กันได้เลยครับ คอมเมนต์ของคนแรกนะครับเขาบอกว่า พรพรรณยังอยู่ทีมเวียดนามคงต้องแพ้ไทยยาวไปคอมเมนต์ของคนต่อมานะครับเขาบอกว่า เมื่อนำทั้งสองทีมมาวางบนตราชั่งยังไงมันก็เอียงไปทางฝั่งทีมไทยมากกว่าอยู่ดีโดยมีสองคอมเมนต์นะครับมาตอบกลับเอาไว้คอมเมนต์แรกบอกว่า พวกเขายังมีผู้เล่นคนอื่นๆอีกหลายคนเลยนะเพื่อน ซึ่งคอมเมนต์ตอบกลับคนที่สองนะครับเขามาเสริมว่า ยังมีหัตถยาพิมพิชยาและก็ทัดดาว คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับคอมเมนต์ไว้ค่อนข้างยาวเลยทีเดียวเขาบอกว่า แต่ทักษะและประสบการณ์ไหวพริบตำแหน่งหัวเสาของทีมไทยนั้นดีมากเลยนะทีมไทยมีผู้เล่นตำแหน่งหัวเสายอดเยี่ยมหลายคนสามารถหมุนเวียนกันได้อย่างสบายทีมไทยเปรียบเสมือนนกที่มีสองปีกส่วนเวียดนามเป็นนกที่มีปีกเดียว คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับคอมเมนต์ว่าอูเยนเอามาเทียบกับชัชชุอรมันงี่เง่ามากซึ่งก็มีสองคอมเมนต์ด้วยกันนะครับมาตอบกลับเอาไว้คอมเมนต์แรกบอกว่า เอาใครไปเทียบกับทีมไทยก็ดูแย่กว่าไปหมดโดยเฉพาะอูเยน คอมเมนต์ตอบกลับคนที่สองนะครับเขาบอกว่าอย่างน้อยอูเยนก็สูงกว่าหนึ่งเมตรแปดสิบสองเซน และคอมเมนต์ของคนถัดมานะครับบอกว่าสีทีน่ารักกว่าอัจฉราพรและชัชชุอรแต่เมื่อทีมไทยส่งทั้งสองคนนี้ลงสนามเวียดนามก็มักจะซวยเสมอซึ่งจากคอมเมนต์นี้นะครับมีคอมเมนต์มาตอบกลับเอาไว้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบแปด นั้นอัจฉราพรโด่งดังมาก ตอนนั้นทันทุยยังเรียนอนุบาลอยู่เลยและคอมเมนต์ของคนตอบกลับคนที่สองนะครับเขามาตั้งคำถามว่าถ้าเปรียบกันแล้วใครดีกว่ากันระหว่างสีทีอัจฉราพรและชัชชุอรซึ่งก็มีหลายคอมเมนต์เลยนะครับเข้ามาตอบคอมเมนต์นี้คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าจริงๆแล้วพวกเขาก็ดีทั้งคู่นะแต่เหมือนจะเป็นชัชชุอรที่ดูดีกว่าอัจฉราพร ส่วนซีทีได้เปรียบที่ส่วนสูงที่มากกว่าคอมเมนต์ตอบกลับคนที่สองครับบอกว่าซีทีมีฟอร์มดีกว่าอัจฉราพรแต่ความสามารถทักษะไหวพริบในการเล่นของเขาไม่อันตรายเท่าอัจฉราพรคอมเมนต์ตอบกลับคนที่สามครับบอกว่าในปัจจุบันฉันเห็นถึงความพัฒนาฟอร์มการเล่นของผู้เล่นเวียดนามเพิ่มขึ้นกับสไตล์การเล่นแบบซีทีเมื่อเทียบกับในอดีตและคอมเมนต์ตอบกลับของอีกคนหนึ่งนะครับเขาบอกว่าอัจฉราพรเป็นผู้เล่นตัวหลักของทีมไทยเธอได้เล่นในระดับโลกมามากมายฉันคิดว่าอัจฉราพรนั้นดูดีกว่าทันทุย สำหรับคนอื่นๆนั้นอาจจะดูใกล้เคียงกัน คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับบอกว่าเวียดนามมักจะรับบอลแรกไม่ค่อยดีแต่ถ้ารับได้ดีผ่านบอลสองได้ตำแหน่งหัวเสาของเราก็สามารถทำคะแนนได้ไม่แพ้ทีมไทยเลยนะ ซึ่งก็มีสามคอมเมนต์ตอบกลับเอาไว้นะครับ คอมเมนต์แรกบอกว่าฉันก็คิดเหมือนคุณ คอมเมนต์ตอบกลับคนที่สองบอกว่าทีมไทยมีม้านั่งสำรองที่ดีกว่าเวียดนามนะ และอีกคนหนึ่งนะครับตอบกลับว่าหัวเสาเวียดนามมีเพียงสี่ทีที่ดูดีที่สุดแล้วที่สามารถต่อสู้กับทีมไทยได้ คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ คอมเมนต์ว่าทุกคนมักจะพูดถึงสี่ทีแต่มันจะมีใครอีกบ้างที่แข็งแกร่งที่จะขึ้นมาเสริมทีมได้ ซึ่งก็มีสองคอมเมนต์นะครับตอบกลับเอาไว้ คอมเมนต์แรกบอกว่า ไม่เคยเห็นคนที่มีมุมมองเดียวกัน ทุกการเปรียบเทียบมันไร้สาระ และโพสต์นี้มันก็ดูเพ้อเจ้อเกินไป และอีกหนึ่งคอมเมนต์ตอบกลับนะครับ เขาบอกว่าลองแลกมือเซตกันดูไหม เวียดนามส่งลำอวนให้ทีมไทย และทีมไทยส่งพรพันธ์ให้เวียดนาม มาดูว่าสภาพทีมทั้งสองจะเป็นอย่างไร คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ บอกว่าพรพันธ์ยังอยู่ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม ไม่ต้องเปรียบเทียบอีกแล้ว คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ บอกว่าโพสต์นี้มันดูตลกเกินไปหน่อยนะ คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ คอมเมนต์ว่าความแตกต่างอย่างมากอยู่ที่บอลสอง เมื่อมือเซตไม่มีความหลากหลายพอ เมื่อเทียบกับพรพันธ์ของทีมไทยที่ดูดีกว่ามาก ทั้งการเซตบอล รวมถึงเรื่องของจิตวิทยาด้วย คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ บอกว่า ดูจากผู้เล่นของเวียดนามในตอนนี้ มันทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลเวียดนามอุ่นใจขึ้นใช่ไหม ซึ่งก็มีคอมเมนต์มาตอบกลับเอาไว้หนึ่งคอมเมนต์นะครับ บอกว่ามั่นใจได้เลยว่าตำแหน่ง บี หนึ่ง จะไม่โดนบทขยี้เหมือนเมื่อก่อน และคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ครับ บอกว่าบอกตามตรง ตำแหน่งมือเซตของเวียดนามนั้นจับทางได้ง่ายมาก ครับนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวเวียดนามเพียงบางส่วนนะครับ ที่ได้นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันในคลิปวิดีโอนี้ เพื่อนๆฟังคลิปจบแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ